สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เคเลซี่ อิเฮียนาโช ดาวยิงจิ้งจอกสยาม พอใจกับผลงานของตัวเอง หลังทำ1ประตู ให้ทีมบุกชนะไบรตัน 2-1 อิเฮียนาโชยิงประตูที่ 3 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เป็นประตูตีเสมอให้กับทีม ก่อนที่ดานิเอล อามาตีจะทำประตูชัยให้กับทีมในช่วงท้าย พวกเราต่างมีความสุขกับชัยชนะของทีม เราเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ในครึ่งแรก แต่ในครึ่งหลังเรายกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้ เมื่อออกสตาร์ทครึ่งหลัง เราลงมาแบบกระหายชัยชนะ เราทำงานได้ตามเป้า เราได้ประตูตีเสมอและแซงกลับมาคว้าชัยได้ ผมมีความสุขกับประตูนั้น ผมแต่งบอลหนึ่งจังหวะก่อนจะชิปมันข้ามผู้รักษาประตูเข้าไป มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากสำหรับเรา เราขึ้นมาอยู่ในอันดับหัวตาราง พวกเราต่างก็มีความสุขกันมาก เราต้องทำงานกันให้หนักขึ้น ทั้งในการซ้อมและในเวลาแข่งขัน เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราต้องการชัยชนะมากกว่าทีมอื่น เมื่อจบฤดูกาลเราจะมาดูกันว่าเราจะอยู่ตรงไหนของตาราง ผมมีความสุขกับแนวทางการเล่นของผม ผมแค่ต้องทำงานหนักต่อไป และในวันหนึ่ง จะเห็นว่าผมทำได้ดีแค่ไหน อิเฮนาโชกล่าวเสริม ทิโมธี คาสตานเย่ฟูลแบ็กของเลสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์พอใจกับการคว้า 3 แต้มในการเล่นเป็นทีมเยือน หลังบุกไปชนะไบรตัน 2-1 ที่ เอแม็กซ์ สเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ยังย้ำเกมในบ้านก็สำคัญไม่แพ้กัน เลสเตอร์เก็บชัยชนะนัดเยือนได้เป็นนัดที่ 10 ซึ่งเป็นสถิติดีที่สุดในลีกณเวลานี้ ด้วยผลงานชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 ขณะที่ผลงานในการเล่นที่ King Power Stadium เลสเตอร์ชนะไปเพียง 6 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปอีกถึง 6 มันแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของพวกเรา เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในเกมกับเบอร์สลีย์เช่นเดียวกันกับครึ่งแรกของเกมนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นฝ่ายชนะ เรามีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บ แต่มันก็เป็นปัญหาของทุกทีมเช่นกัน คุณต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ให้ได้โดยไม่มีข้ออ้าง ซึ่งเราทำได้สำเร็จในวันนี้ เราทำงานหนักและได้รับผลลัพธ์ที่ดี เลสเตอร์ต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังอีกครั้งในเกมกับไบรตัน โดยอาลัมลาลาน่ายิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 11 ซึ่งก่อนหน้านี้ในเกมกับเบอร์สลีย์เลสเตอร์ก็เสียประตูให้กับเดอะคราเลตตั้งแต่ต้นเกมเช่นเดียวกัน คาสตานเย่กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากสำหรับเรา พวกเราเริ่มต้นกันได้ไม่ดีนัก ครึ่งแรกเราเล่นกันได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราก็แสดงความเป็นตัวตนกลับมาและคว้าชัยชนะได้ เพราะเราเล่นกันได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง การบุกเยือนไบรตันไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเรามีความสุขที่เก็บ 3 คะแนนออกมาได้ แต่เรารู้ว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้ แค่เตรียมพร้อมให้ดี แต่อย่าลืมว่าเราต้องทำผลงานในบ้านให้ดีขึ้นด้วย เพราะเราไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เฉพาะเกมเยือนเท่านั้น มันเป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ และการคว้าชัยชนะในบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีเสมอ คาสตานเย่กล่าวทิ้งท้าย BBC วิเคราะห์เส้นทางของเจอราร์ด มาร์ค โรเรนเซน อดีตนักเตะหงแดงลิเวอร์พูล วิเคราะห์เส้นทางของสตีเฟนเจอราร์ดกับ BBC ว่า อย่างแรกเลยก็คือ ผมยังไม่เห็นทีท่าว่าคล็อปจะก้าวลงจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ สำหรับเจอราร์ดบางคนมองว่าเขาเหมาะสมจะเป็นนายใหญ่คนต่อไป บางคนมองว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองอีก อย่างไรก็ตามตอนนี้เจอราร์ดกำลังมุ่งมั่นและทุ่มเทให้กับเรนเจอร์ในการพาทีมคว้าแชมป์ในปีต่อไป รวมถึงโอกาสในการพาทีมไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม สำหรับผมมองว่ามันแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงในการคุมเรนเจอร์กับลิเวอร์พูล และมันเสี่ยงอย่างมากกับอนาคตของทีม หากพวกเขาคิดจะแต่งตั้งเจอราร์ดเข้ามาในเร็วนี้ แมนยูตัวเต็งคว้าราฟินยา เดลี่เอ็กเพรสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการล็อกเป้าราฟินยาปีกบราซิเลียนวัย 24 ปีของลีดยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่พวกเขาจะกระชากมาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างสะดุดตากับยูงทองในช่วงตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเดินหน้าคว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่ 9 บุกไปถล่มดอลลอนบีชถึง 7-0 ในศึก FA Women Championship เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนลงสนามเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงมี 35 คะแนนจาก 14 นัดนำเป็นจ่าฝูงของตาราง โดยมีคะแนนเท่ากับเดอะแรมรองจ่าฝูงที่แข่งมากกว่า 1 นัด แต่เลสเตอร์มีประตูได้เสียดีกว่า จิ้งจอกสาวเปลี่ยนผู้เล่นแค่คนเดียว จากเกมนัดเปิดบ้านชนะพาเลซเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยส่งเรมี่อเลนมิดฟิลด์ตัวเก๋าลงมาเล่นแทนชนอนโอไบอัน ขณะที่เกมรุกยังคงใช้มิลลี่ฟาโลและชาลีเดฟลินเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้า ครึ่งแรกเลสเตอร์เล่นได้เหนือกว่าเจ้าบ้าน แต่กว่าจะได้ประตูก็เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรก โดยได้ประตูจากเมลลี่ฟาโลนาทีที่ 41 ลาซานเต้พอนาทีที่ 45 โดยจบครึ่งแรกเลสเตอร์ออกนำไป2-0 ครึ่งหลังเลสเตอร์ได้อีก 5 ประตูรวดจากราซันเต้พอลนาทีที่ 51 ชานอนโอไบอันนาทีที่ 64 และ 66 นาตาชาฟรินนาทีที่ 68 และเอสมี่เดอะกราฟนาทีที่ 86 จบเกมจิ้งจอกสาวบุกไปถล่มลอนดอนบีชถึง 7-0 เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงมี 38 คะแนนจาก 15 นัด นับเป็นจ่าฝูงต่อไป โดยมีคะแนนเท่ากับเดอแรมที่แข่ง 16 นัด แต่เลสเตอร์ซิตี้ประตูได้เสียดีกว่า โปรแกรมนัดถัดไปจะออกไปเยือนเดอแรมทีมหญิงในวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมนี้ คิกออฟเวลา 19 นาฬิกา หน่วยงานเลสเตอร์ซิตี้เพื่อชุมชนจัดส่งหนังสือกว่า 400 เล่มให้กับเยาวชนในย่านเลสเตอร์เชียร์เนื่องในโอกาสวันหนังสือโลก กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา โดยหน่วยงานเลสเตอร์ซิตี้เพื่อชุมชนร่วมมือกับโรงเรียนประถมศึกษาในเครือ 8 แห่ง จัดส่งหนังสือกว่า 400 เล่มให้นักเรียนในโรงเรียนอ่านโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับวันหนังสือโลก ทางพรีเมียร์ลีกและหน่วยงานส่งเสริมการอ่านแห่งชาติ จะร่วมกันจัดส่งหนังสือกว่า 25,000 เล่มให้กับเยาวชนทั่วประเทศ โดยกิจกรรมนี้ฟิตเบิร์ดฟ็อกมัสคอตประจำสโมสรเลสเตอร์ รับหน้าที่เป็นผู้จัดส่งหนังสือบางส่วนจาก 400 เล่มให้กับโรงเรียนสโต๊กวูดไพรมารีสคูลในย่านนิวพาร์ค เกลนช็อตผู้ประสานงานหน่วยงานเลสเตอร์ซิตี้เพื่อชุมชนกล่าวว่า กิจกรรมวันหนังสือโลกก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ต้องขอบคุณผู้ที่บริจาคหนังสือมาให้เด็กๆได้ประโยชน์ โรงเรียนในเครือต่างก็ได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้ และเราเองก็ยังได้สนุกและมีความสุขกับการอ่านไปพร้อมๆกัน ส่องโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 ตลอด 5 นัดถัดไปของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยที่ยอดทีมสีฟ้าแห่งแมนเชสเตอร์ของเป๊ป กัวเดียโอล่าผู้จัดการทีมชาวสเปน มีโปรแกรมที่ไม่หนักมากนัก เมื่อไม่ต้องพบกับทีมในระดับเดียวกัน หลังเพิ่งจะพ่ายให้กับแมนยูไนเต็ดคาบ้าน 0-2 โดยจะมีแค่เกมที่พวกเขารอบุกไปถอนแค้นเลสเตอร์ซิตี้หลังเคยเสียท่าในบ้านตัวเองถึง 2-5 ในการเจอกันครั้งแรกในซีซั่นนี้ ขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชา จะมีเกมใหญ่ที่จะออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ หลังนัดแรกพวกเขาแพ้คาบ้านอย่างย่อยยับไม่นับญาติถึง 1-6 ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลเกมที่จะออกไปเยือนอาร์เซนอลที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมเดียวในช่วง 5 นัดถัดไป